ชุดน้ำตัวนี้ชื่ออะไรครับ ก่อนที่เราจะไปดูชุดน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่น ชุดน้ำรุ่นนี้สามารถบอกอุณหภูมิ CPU อุณหภูมิการ์ดจอได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ แล้วบอกเลยว่าแม่นมาก บอกการใช้งาน CPU เป็นกิกะเฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานไปประมาณ 4.1 นะครับ ส่วนการ์ดจอครับผมใช้งานไปประมาณ 2.8 กิกะเฮิรตซ์นะครับผมบอกความแรง CPU บอกความแรงการ์ดจอ บอกอุณหภูมิ และยังมีขีดบอกแบบเหมือนอัตราการเร่งของรถยนต์เลยนะครับ เห็นปะเนี่ยตอนนี้ CPU ใช้งานไปประมาณ 43% นะครับ ขีดก็ขึ้นประมาณนี้ ส่วนการ์ดจอใช้งานไปประมาณ 50%ขีดก็จะอยู่ตรงกลางๆนะครับ เห็นปะแล้วก็มีแบบสีรุ้งตรงขอบๆนะครับ ส่วนไฟสามารถปรับโหมดไฟ RGB ได้นะผมไฟพัดลมก็แบบนี้เลย สายนะครับก็จะมีกิ๊บล็อกสายมาให้ด้วย ส่วนชุดน้ำนี่เลยครับผม Sigma Sigma Boy Sigma Boy ไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Ximatex รุ่น LK Digital ใส่ได้ทั้ง CPU AMD และ Intel รุ่นใหม่ใส่ได้หมดเลย ส่วนนี้ก็เป็น Key Feature นะครับ เหมือนที่แอดป๊อกบอกไปเลย ตอนนี้นะครับเล่น PUBG ห้องพัดลมอุณหภูมิ CPU อยู่ประมาณ 50 องศาคือเย็นมากนะครับ ใช้กับ CPU i5 14400F 10 Core 16 thread ห้องพัดลม บอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบ แต่ถ้าใครอยากได้คอมที่สวยแบบนี้ทักหาแอดป๊อกได้เลยครับลงวิดีโอลงเกมพร้อมใช้ส่งฟรีมีปลายทาง เมนบอร์ดรุ่นเริ่มต้นก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าเขามีตัวปรับ RGB แยกมาให้เราด้วย